สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีพฤษภหรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีพฤษภประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ ผู้ที่ไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างค่ะการทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ดังนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางนะคะ แต่ถ้าสำหรับการตัดสินใจนะคะ ลูกตาลแนะนำว่าให้เป็นการดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยค่ะก่อนอื่นก็ต้องขออภัยในความล่าช้าในเดือนนี้นะคะ เดือนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างเรามาดูหน้าไพ่กันดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ King of Cups นะคะมี สิบ ไม้เท้าค่ะ Page of Pentacles ค่ะ The Chariot นะคะ มี แปด ดาบค่ะ สาม เหรียญนะคะ The Tower นะคะ The Fool นะคะ สอง เหรียญ ใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ สี่ ดาบค่ะ เดือนนี้ลูกตาลมองว่าจะเป็นเดือนที่คุณอ่ะจะใช้ความสงบเนี่ยสยบความเคลื่อนไหวนะคะ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ The Tower ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าก่อนหน้านี้อาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาค่ะ แบบปุบปับกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่คุณอาจจะไม่ค่อยได้เต็มใจนัก บางรายอาจจะตกงานหรือว่าโดนโยกย้ายโดยไม่คาดฝัน หรือจะเป็นการขอลดเงินเดือนก็ได้นะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ อาจจะมีเหตุลูกค้าแคนเซิลงานเนาะ หรือว่าคนที่ทำออนไลน์ลูกค้าอาจจะปฏิเสธการจ่ายหรือว่ายกเลิกออเดอร์อะไรประมาณนี้ได้ค่ะการเงินมองว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเป็นก้อนใหญ่พอสมควรเนาะ อาจจะเป็นรถเสียหรืออาจจะต้องซ่อมบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้ามีใครไม่สบายเนี้ยแล้วก็เราจะต้องอ่าเอาเงินตรงเนี้ยไปช่วยอะค่ะ มันก็เลยจะเป็นการเสียเงินสักก้อนใหญ่เนาะ The Fool ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆค่ะ การออกเดินทางไกลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ คุณจะมองโลกในแง่ดี อาจจะใช้โอกาสเนี้ยทำงานจาก passion ของตัวเองก็ได้ค่ะ หรือจะไปพักผ่อนท่องเที่ยวก็ได้นะคะ สองเหรียญเข้ามานะคะ บ่งบอกถึงสภาวะที่งานล้นมือค่ะ การเงินจะมาแบบเข้าซ้ายจ่ายขวาเนาะ เวลาปกติค่ะ อาจจะไม่ได้ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายมานะคะ ลูกตาลมองว่าพอเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนาะ แล้วเราขาดเงินสำรองฉุกเฉินเนาะ ลองกลับมาทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ ประมาณการล่วงหน้าดูเนาะ อันนี้ก็น่าจะช่วยได้ค่ะ แปดดาบขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าสถานการณ์ต่างๆรอบข้างอ่ะ สร้างความเครียดความกดดันเนาะ คุณอาจจะยังมองไม่เห็นทางข้างหน้าต่อไปค่ะ ว่าคุณจะไปทางทิศทางไหนนะคะ ไพ่ตรงกลางนะคะเป็น King of Cups นะคะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้คุณจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีนะคะ ควบคุมอารมณ์ได้ดีนะ ชาวราศีพฤษภคุณมีความฉลาดอยู่แล้วเนาะ ตัวตนของชาวราศีพฤษภแล้วก็เป็นคนมีความอดทนแล้วก็ความพยายามสูงอยู่แล้วค่ะ ไพ่สามเหรียญนะมันบ่งบอกถึงการให้ความร่วมมือ การนำเสนอผลงานสู่สาธารณะ เดือนนี้ลูกตาลมองว่าคุณจะทำงานค่อนข้างแบบมุ่งมั่นตั้งใจมากๆค่ะ Page of Pentacles ขึ้นมาเนาะ คุณอาจจะต้องการนำเสนอผลงาน มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ มานำเสนอค่ะ สิบไม้เท้าหมายถึงการงานที่พุ่งนะคะ การงานอะงานอาจจะเยอะมากเลยค่ะ คุณอาจจะต้องแบกรับภาระอะไรต่างๆ ไว้ค่อนข้างเยอะ บางคนอ่ะอาจจะทำเกินกำลังของตัวเองนะคะ ถ้าจะแนะนำเนี่ยตาลมองว่าอยากให้กระจายงานให้ดีอะค่ะ หรือว่าไม่งั้นก็ทำ to do list เนาะ แล้วก็ทำเอ่อเรียง priority ของงานอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ The Chariot ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าไม่ว่าคุณจะมีปัญหาด้านใดอะค่ะ คุณจะฝ่าฟันมันจนจบไปจนได้นะคะ ขอให้เพิ่มความ balance เข้าไปค่ะ ใบสรุปเป็นสี่ดาบเนี่ย ลูกตาลมองว่าชาวราศีพฤษภจะต้องใช้เวลาช่วงนี้เป็นช่วงเวลาในการทบทวนเรียนรู้แล้วก็ปล่อยวางนะคะ ตั้งสติไว้ให้ดีนะคะ การเงินเดือนนี้นะคะ ตอนต้นอาจจะดูว่ามีความติดขัดบ้างนะคะ แต่คุณจะจะกลับมามองเห็นความเป็นจริงค่ะ บางคนเนี่ยรายได้ลดนะ ก็ต้องมาพยายามลดค่าใช้จ่ายค่ะ หรือจะหาทางเพิ่มรายได้ก็เป็นไปได้นะคะ คุณทำได้อยู่แล้วนะคะ ชาวพฤษภด้านการเรียนนะคะ The Tower ขึ้นมาค่ะ พี่ลูกตาลมองว่าก่อนหน้านี้นะคะ คะแนนของน้องๆอ่ะอาจจะได้ไม่อย่างที่หวังอะค่ะ เหมือนเราคิดอย่างหนึ่งข้อสอบมันอาจจะออกมาอีกแบบหนึ่งเนาะ The Fool ขึ้นมานะคะ แล้วก็สองเหรียญขึ้นมานะคะพี่ลูกตาลมองว่าตอนนี้ค่ะ งานหรือว่าการบ้านหรือกิจกรรมอะไรต่างๆค่ะ มันอาจจะเข้ามาพร้อมกันนะคะ มันสร้างความกดดันให้เรานะคะ แต่สิ่งที่ดีของชาวราศีพฤษภก็คือว่าน้องๆจะฮึดสู้ค่ะ แล้วก็กลับมาทบทวนทุกอย่างได้อย่างดีนะคะ Page of Pentacles แล้วก็สามเหรียญนะคะขึ้นมา พี่ลูกตาลมองว่าการ present งานการนำเสนอผลงานนะคะ จะออกมาในทิศทางที่ดีนะคะสิบไม้เท้าแล้วก็Chariot ขึ้นมาค่ะ พี่ลูกตาลเชื่อว่าน้องๆจะแบบรักษา balance ค่ะ แล้วก็ฟันฝ่าไปจนถึงที่สุดได้นะคะ ใบสรุปเป็นสี่ดาบนะคะ พี่ลูกตาลมองว่ามันอาจจะถึงเวลาที่น้องๆนะคะ จะต้องกลับมาตั้งสติค่ะ แล้วมานั่ง list ไว้เลยว่างานของเราที่จะต้องทำอะไรเป็น priority อะไรเป็นอะไรเป็นสิ่งที่เราควรจะทำก่อนทำหลังนะคะ แล้วก็รักษา balance ในส่วนของทุกๆอย่างด้วยเนาะ เพราะว่าทุกอย่างมันก็ต้องเดินทางไปด้วยกันนะคะ ด้านความรักนะคะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้คนโสดนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามา อาจจะเป็นคนธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ หรือจะเป็นต่างชาติต่างภาษา หรือว่าถ้ามีอายุกว่าเนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกอันนี้ได้นะ อาจจะเข้ามาเป็นเพื่อนกันก่อน แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ทำความรู้จักกันนะคะ แต่อาจจะเป็นคุณเองหรือเปล่าคะที่ยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นกับความรักสักเท่าไหร่ ใช้เวลาค่อยๆศึกษาทบทวนกันไปนะคะ รักแบบมีสตินะคะ คนมีคู่สถานการณ์เดือนนี้ดูจะตึงๆกันไปหน่อยเนาะ สถานการณ์ก่อนหน้านี้มันอาจจะทำให้คุณน่ะดูมีความอึดอัด บางทีก็พูดแรงเนาะระเบิดลงกับคนรักอะค่ะ แล้วก็มาเสียใจทีหลัง ไปไม่ถูกเลยเนาะว่าจะออกทางไหนอะค่ะ King of Cups ขึ้นมาค่ะ อยากให้คุณน่ะควบคุมอารมณ์ ใช้ความโรแมนติก เอาหัวใจเปิดใจมาคุยกันนะคะ สี่ดาบมาบอกให้คุณตั้งสติทบทวนค่ะ ถ้าเราผิดเรายอมรับนะคะ แล้วก็ขอโทษได้เลย ถ้าคนที่คุณรักผิดอะค่ะ ขอให้คุณลดทิฐิ แล้วก็ลดเรื่องอารมณ์นะคะ ตั้งสติมีเหตุผล และหาทางแก้ไขนะคะ มีโอกาสอะอยากให้ไปเที่ยวกันนะคะ เป็นเที่ยวระยะใกล้ก็ได้นะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอะดีขึ้น หรือว่าแยกไปเพื่อสงบสติอารมณ์กันก่อนก็ได้นะคะ สำหรับคนที่คบซ้อนเดือนนี้อาจจะมีเหตุให้โป๊ะแตกได้นะคะ Tower ขึ้นมาค่ะ อะไรที่มันไม่ใช่ มันจะถึงเวลาที่จบนะ มันถึงเวลาเคลียร์ปัญหาได้ค่ะ มันจะเจ็บแต่จบนะคะ ใบสรุปอะเป็นสี่ดาบ ลูกตาลเลยมองว่ามันถึงเวลาที่คุณจะต้องกลับมารักตัวเอง ทบทวนให้เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ ด้านสุขภาพ ลูกตาลอยากให้ระมัดระวังมากๆ ก็คือเรื่องของอุบัติเหตุค่ะ เดือนนี้คุณค่อนข้างทำงานหนักนะคะ ต้องแบ่งเวลา balance ชีวิตให้ดีๆ ปล่อยวางความเครียดบ้างนะคะ ไม่อย่างนั้นอ่ะก็มีโอกาสที่จะน็อตหลุดไม่สบายได้นะคะ ด้านการทำบุญนะคะ เดือนนี้แนะนำเป็นการปล่อยปลานั่งสมาธิละกันค่ะ แต่อย่างที่เคยบอกว่าการทำบุญอ่ะจริงๆอ่ะทำได้หมดนะคะ ทำบุญกับพระที่บ้านก่อน คุณพ่อคุณแม่นะคะ บุพการี ขอให้ทำโดยจิตใจที่บริสุทธิ์นะคะ ทำตามกำลังศรัทธาค่ะ ตามหลักศาสนาของเราได้เลยนะคะ ปล่อยวางความเครียดหน่อยนะคะ เดือนนี้ชาวราศีพฤษภเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามค่ะ เชื่อมั่นในตัวเอง ศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ